มื้อนี้
บริโภค
เมนูคิดค้นใหม่นะครับ
โคตรหลอกลวง
ลาบหนูนะครับ ถ้าเบิ่งลาบหนู ติดตามนะครับ ฝากติดตามแน่มื้อนี้ ได้หนูมานะครับ
หนูถอย
รอติดตามชมนะครับว่ารสชาตินี่ออกมาเป็นจั่งใด สิขี้แตกหรือเปล่า อันนี้รอติดตามนะครับ โดยผลงานของนะครับ นี่ครับ เชฟปุ้ยนะครับ เอ้ย
จวด จวด
ครับ ย่างออกมาแล้วนะครับ หน้าตาก็โอเคนะครับ พอได้นะครับ หนู มันๆ นะครับ มันๆ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปสับนะครับ ได้การมื้อนี้
อึ่งอะนะ อันไหม อันอึ่งย่างไหม
เอาหนูมาสับนะครับ เอาหนูครับ สับนะครับ ทำการสับนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ อันนี้คือลาบหนูครับ บ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งนะครับ ลาบธรรมดานั่นแหละครับ นี่อ่อมนะครับ อันนี้เชฟเพิ่น
บ่เฮ็ดกินเองบ่ได้กินครับ
เออ เอาเดี๋ยวซิมให้เพิ่นเบิ่งแหน่ ซิมเพิ่นเบิ่งแหน่ จะคำแหน่
อันนี้เนาะ เอา
เออ นี่ละ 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 แหละ โอ้ เป็นไงครับ เป็นไงครับ
บ่เฮ็ดกินเองบ่ได้กินครับ
เอ้ย สุดยอดครับ สมยก สมปุ้ยครับ